สวัสดีค่ะ KruKateเลาะ&เลิร์นมีแฟนเพจ KruKateย่านบางบัวทองนะคะ direct message มาว่าอยากให้ KruKateพาไปเลาะ&เลิร์นวัดสวยวัดหนึ่งย่านบางไผ่ค่ะ วัดนี้มีประติมากรรมการสร้างวัดที่สวยงามวิจิตรบรรจงโดดเด่นเห็นมาแต่ไกล โดยเฉพาะโรงเรียนพระปริยัติธรรม ศาลาพระไตรปิฎกกลางน้ำและพระอุโบสถหลังใหม่ที่สวยงามจริงๆค่ะ ว่าเดี๋ยววันนี้ KruKateพาเดินชิวๆชมวัดสวยๆ รวมทั้งพาไปกราบนมัสการหลวงพ่อทอง ซึ่งเป็นพระประธานของวัดนี้ด้วยกันนะคะเช่นเคยค่ะก่อนออกเดินทางอย่าลืมทำตัวให้หอมนะคะ
บอกฉันสักคำว่าเธอทำได้อย่างไรเพราะฉันรู้สึกดีทุกครั้งที่อยู่กับเธอที่จริงนับตั้งแต่ที่เรานั้นรักเธอไม่คิดว่าจะรักได้มากมาย เธอรู้วิธีดูแลคนที่ห่วงใย จนฉันแปลกใจความรู้สึกที่ฉันมีเคยรักมากเท่าไร ก็ยังรักได้อีกไม่รู้ว่าเป็นได้อย่างไร
วัดบางไผ่สร้างขึ้นเมื่อปีพ.ศ. 2309 โดยเศรษฐีผู้มีจิตใจเลื่อมใสในพระพุทธศาสนา ถวายที่ดินให้แก่การสร้างวัดในสมัยกรุงศรีอยุธยาตอนปลาย และด้วยพื้นที่แถวนี้ในยุคนั้นอุดมสมบูรณ์ไปด้วยกอไผ่ จึงได้ชื่อวัดบางไผ่จากนั้นเป็นต้นมา
ตั้งแต่พบกันวันนั้น ใจก็รู้ว่าเราจะมีกันวันนี้ เธอเติมเต็มสิ่งดีๆให้ทุกวันที่มี กลายเป็นวันที่มีความหมาย
เอาละค่ะก่อนสิ่งอื่นใดเลย KruKateขอพาทุกคนมากราบสักการะพระประธานของวัดบางไผ่ นั่นคือหลวงพ่อทอง พระพุทธรูปทองคำแท้ทั้งองค์ ว่ากันว่าความศักดิ์สิทธิ์และปาฏิหาริย์ของท่านนั้น แสดงให้เห็นเป็นประจักษ์แก่สายตา โดยแสดงให้เห็นเป็นก้อนเมฆลักษณะคล้ายองค์หลวงพ่อทอง อยู่เหนือน่านฟ้าพระอุโบสถหลังนั้น ถึงจุดนี้ขอเวลาให้แฟนเพจKruKateทุกคน ตั้งจิตตั้งใจกราบสักการะ และอธิษฐานสิ่งใดก็ขอให้ได้สมความมุ่งมา่ปรารถนาทั่วหน้ากันค่ะ
ไม่ใช่แค่วันพรุ่งนี้ แต่จากนี้แม้นานเท่านานสักเพียงไหน จะมีเธอจะมีฉัน มีกันตลอดไป ยิ่งพบเธอยิ่งได้รู้จัก ยิ่งรักเธอหมดใจ
อีกจุดหนึ่งที่จะต้องสะดุดตาเป็นอย่างยิ่งกับประติมากรรมชั้นเยี่ยม หอพระไตรปิฎกกลางน้ำ สถานที่เก็บหนังสือพระไตรปิฎกและองค์พระแก้วมรกตจำลอง และได้สร้างพญานาคไว้ทั้ง 4 องค์ 4 ทิศ ตามความเชื่อของหลักพระพุทธศาสนา หวังให้เกิดการช่วยกันทำนุบำรุงดูแลสมบัติของชาติชิ้นนี้ไว้ตราบจนชั่วลูกชั่วหลาน
ขอบฟ้าไม่เคยจะเหมือนเดิมเลยสักวัน มีสีสันชวนให้มองดูอยู่เรื่อยไป ก็คงเหมือนตัวเธอ ที่มีเรื่องราวใหม่ มาทำให้ประทับใจทุกที
สำหรับใครที่ตั้งจิตตั้งใจจะถวายเพลพระสามารถเดินอ้อมมาด้านหลังข้ามสะพานเล็กๆไป หอฉันเป็นอาคารไม้หลังใหญ่ไม่แออัด เหมาะกับยุคโควิด -19 แบบนี้ค่ะ
ชีวิตของคนคนหนึ่งได้อบอุ่นใจ และได้รู้ตัวว่าเป็นคนที่โชคดี ขอบคุณนะที่ทำให้ทุกๆนาที ได้มีความหมายที่สำคัญ ตั้งแต่พบกันวันนั้น